ฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับต้องออกกำลังกายซะหน่อยแล้ว
โอ้ไม่เคยเห็นเลยฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้เนี่ย
ฝนตกเรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> เอาพี่ฝนมาวิ่งออกกำลังกายในลู่วิ่งเนี่ย
เอาทำไมอ่ะแค่วิ่งในลู่วิ่งเองฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับเออโอ้โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าไม่ไหว
เอา เฮ้ย เฮ้ยปุ่ม ปุ่มค้าง
ฮ่าไม่ไหวแล้วทำไงอ่ะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยทำไงดีนี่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 
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
เกือบไปแล้วปุ่มมันดันค้างได้
โอ้ยนึกว่าจะเป็นอะไรไปแล้วซะอีกอ่ะ
ฉันน่ะก็เกือบเป็นอะไรไปด้วยแล้วว่าฉันอยู่บนหัวเอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนใครมา
อ๋อส่งของครับส่งของ
ใครมาส่งของอ่ะ
อ๋อรับของเลยครับรับของ
พี่เอกพนักงานส่งของเขามีกล่องของขวัญมา
เฮ้ยแต่เราเราเราไม่ได้สั่งอะไรไปสักหน่อย เออบ้านหลังนี้นะครับเขาบอกให้มาส่งที่บ้านหลังนี้ครับ
ส่งอะไรมาให้หรอคะ
อืมผมก็ไม่รู้ครับผมมาส่งอย่างเดียว
มาส่งอย่างเดียวไม่คิดเงินใช่เปล่าอ่ะ
อ๋อชำระเงินเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วนะ
โอ้ชำระเงินเรียบร้อยแล้วด้วย ใครมาส่งของให้เราอ่ะ
พี่ฝนผิดบ้านหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้สิ
อืม
อ๋อเดี๋ยวก่อนหรือว่าโทก้าเขาจะส่งของมาให้เราหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมีอะไรเนี่ย
ว้า อันนี้เป็นตั๋ว
ตั๋วเหรอเป็นซองจดหมายชัดๆ
ไม่ใช่ซองจดหมายธรรมดาอันนี้เป็นตั๋ว
เดี๋ยวอันนี้มันตั๋วคอนเสิร์ตของวงบลูพิงค์นี่นะ
ใช่แล้วโอ้ยตื่นเต้นมากเลยดีใจชะมัดเลยเฮ้ยโทก้าเขาส่งมาให้เราได้ไงเนี่ย
ว่าแต่ว่าทำไมมีชื่อเราด้วยอ่ะ
ก็นี่ไงเราเราสามารถไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตของบลูพิงค์ได้แล้ว
โอ้ตั๋วก็หาซื้อยากจะตายทำไมเราถึงได้ก็ไม่รู้นะ
อืมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวันนั้นเราไปรับที่ไปรษณีย์มานี่นะ
เฮ้ยพี่ฝน เขาจัดงานคอนเสิร์ตจริงๆด้วยที่เนี่ย
เฮ้อ งานคอนเสิร์ตของบลูพิงค์สัญลักษณ์ดอกไม้หุ่นน่าไปชะมัดเลยรีบเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
มีอะไรมั่งเนี่ย
ว้าว
โอ้ แย่แล้วมีมีมีสแกนเลเซอร์ด้วยพี่ฝน
นี่ไงเขาเป็นพนักงานที่เอาไว้ตรวจตั๋ว
เอ่อทางนี้เลยนะครับมาทางนี้ครับขอตั๋วด้วยครับ
ขอตั๋วใช่ไหมคะ
นี่ครับตั๋วครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะสแกนพืชอ้าวผ่านใช่ได้
ผ่านแล้วใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพนักงานผู้น่ารัก
พี่ฝนดูดิมีคนมากางเต็นท์รอกันเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยที่นี่นี่อย่างกว้างเลยนะเนี่ย
เออขอนอนก่อนนะ
<laughs> เข้าไปนอนได้ฟรีเลยใช่เปล่าวะ
เออของใครไม่รู้ขอนอนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยแสดงว่าที่นี่เขาจะต้องเตรียมไว้ให้พวกเราที่มีตั๋วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพี่ฝนตรงนั้นมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยอ่ะ
มีอะไรงั้นเหรอ
นี่ไงมาดูดิ
แปลกที่ไหนนี่เขาขายป๊อปคอร์น
แฮ่กินน่ะ
หิวใช่เปล่า
เฮ้ยไอติมน่าอร่อยนะ
เออคือว่าต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ตามคนที่มีตั๋วเข้ามากินได้ฟรีเลย
โอ้กินฟรีงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับหัวหน้าวงบูพิงบอกว่าให้กินฟรีได้ครับ
โอ้ยสุดยอดไปเลยงั้น งั้นขอหลายๆอันเลยได้ไหมคะ
เออเดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ก็ได้
<laughs> อยากกินน่ะ
มีป๊อปคอร์นปลาทูให้ฉันไหมอ่ะ
ป๊อปคอร์นปลาทูที่ไหนเขาจะทำล่ะปุ๊กปิ๊ก
เออปลาทูไม่ได้ทำนะครับ
บัวลงมาเร็วเข้า
บูบูบ
เดี๋ยวูเรามานั่งกินด้วยกันดีกว่า
ฮะ
อืมอร่อย
พี่ฝนมีคุณนกมาสั่งไอติมกินด้วยเหรอ
<laughs> คุณนกกินไอติมงั้นเหรอ
เอ๊ะหรือว่าเป็นนกของใครกันนะ
เฮ้นกของวงบูพิงหรือเปล่า
ไม่น่าใช่มั้ง
โอ้ที่นี่แบบสุดยอดไปเลยอ่ะของกินก็อร่อยอ่ะ
โอ้ยพี่เอกไม่เคยไปงานคอนเสิร์ตมาก่อนเลยนะ
เอาโบกินเข้าไปแล้วเข้า
บู
อร่อยหรือเปล่าอ่ะ
บูบ
ปุ๊กปิ๊กนายไม่กินอะไรหน่อยเหรอ
ู ก็บอกว่าจะกินปลาทูป๊อปคอร์น
ไม่มี
เงอะ
เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งในถังขยะก่อนเรียบร้อยแล้ว
โอ้มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เป็นทางเข้าอะไรสักอย่างนึงอ่ะนะแล้วก็นี่เป็นรถเข็นหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะคุ้นคุ้นชะมัดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอกดตุ่มก่อน เฮ้ย
อ้าว
<laughs> ไปไหนก็ไม่รู้ พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็ขึ้นรถไปคนเดียวเฉย
<laughs> อ้าวตรงนี้เป็นรถอ๋อเป็นรถไว้สำหรับเข้างานน่ะ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้เป็นสถานที่ก่อนเข้างานให้มาพักผ่อน
เออ อ่าใช่แล้วใช่แล้วโต๊ะกระจายหมดเลยนึกว่าจะไปแล้วไม่กลับมาซะอีกอ่ะ
เฮ้ยเอาไปขึ้นรถกันดีกว่า
ให้ขึ้นรถเหรอ
เอาเดี๋ยวก่อน
มีอะไรอ่ะ
ตรงนี้มีที่เปลี่ยนสีผมให้ด้วยเหรอ
ฮะใช่เหรอ
เปลี่ยนสีผมอัตโนมัติยังไงดูรูปดูรูป
จริงอ่ะ
ใช่ถึงอ่านไม่ออกก็สามารถดูรูปได้นะเนี่ยโอ้โห
โอ้งั้นพี่ฝนขอทดลองเข้าไปใช้หน่อยได้เปล่า
ได้
เฮ้ยโอ้นี่อะไรอ่ะ
อ c เซสซอรี่แปะหน้า
สติกเกอร์
นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีตุ่มตุ่มอะไรบางอย่างเลื่อนได้ด้วยเนาะ
เฮ้ยเราสามารถเลือกทรงผมได้ด้วยพี่ฝน
โอ้เปลี่ยนสีได้อีกต่างหาก
เอาละนะกดเลย
ฮะให้กดผมทรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
<laughs> โอ้ยเดดล็อกมาเลยอ่ะโอ้โห
ฮ่อ น่ารักตามูตามีเลย
เดี๋ยวจะทำอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนทรงหน่อยได้เปล่าอ่ะ
เฮ้ยอ่ะเปลี่ยนไปก่อนเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนมั่ง
เพราะพี่ฝนเอาทรงนี้ได้ไหมอ่ะ
โอ
ว้าว
้ นี่เราจะไปคอนเสิร์ตหรือจะไปเป็นเจ้าหญิงเนี่ย
เฮ้ยสีชมพูน่ารักอะพี่เอกลองเปลี่ยนมั่งดิ
เดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนมั่งแต่เอาสีอื่นได้ไหมอ่ะ
เอาสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวใส่ดูก่อน
ผมทรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละสี
เอาสีอะไร
สีเขียวนีออนก็ได้นะ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ
สะท้อนแสงมาเลย
เออพี่เอกหน้าเปลี่ยนเลยเหมือนวงเคสป๊อปเลย
เคสป๊อปอะไรอ่ะ
เคป๊อป
โอ้
โอ้น่ารักตะมูตะมีเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรเป็นฟองๆลอยด้วยอ่ะ
โบปุ๊กปิ๊กนายไม่เปลี่ยนทรงผมมั่งเหรอ
อืมฉันไม่เปลี่ยนหรอกนะ
โอ้ตรงนี้มีที่ปล่อยฟองเป็นเลนส์โบอ่ะ
อ๋อเป็นที่นั่งพักพี่ฝนแล้วก็รู้สึกจะเป็นต้นไม้ใช่ป่ะ
เอออันนี้เป็นคุณต้นไม้มีชีวิตอ่ะ
อืมเขาเป่าออกมาทางปากอะเห็นเปล่า
เออเขามีฟองอากาศออกมาเป็นฟองสบู่
บูบูบู
โอ้โบนายชอบเหรอ
โบอย่าไปเล่นสิ
เขาน่ารักมากเลยนะเนี่ย
ฮะนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้เขาถ่ายรูปให้เราอ่ะ
ถ่ายรูปมาด้วยเหรอ
โอ้ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก
เออก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่าเราเคยมางานนี้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปแปะที่บ้านเราดีกว่า
ไปกันยังพี่ฝน
จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วแล้วอะไรมาแปะหน้าเพกเนี่ย
ฮะสติกเกอร์อะ
เยอะไปแล้ว
เอาหน้าเอาหน้าเข้าคอนเสิร์ตก็ต้องมีเครื่องประดับแต่งตัวสติกเกอร์สวยๆ
ตอนนี้ตัวพี่เอกหน้าพี่เอกสีเหมือนสับปะรดแล้วเนี่ย
เอาหน้าเอาหน้าเป็นสับปะรดแต่ก็น่ากินอ่ะนะ
<laughs> เราไปทางไหนกันต่ออ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ย
ฮะฮะฮะถึงแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงเวทีคอนเสิร์ต
โอ้ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่วงบูพิงนี่นา
อืมไม่เป็นไรหรอกวงอื่นก็เล่นก็ดีเหมือนกันแหละ
โอ้เขาร้องเพลงเพราะชะมัดเลยอ่ะ
ไอ้ทางนู้นมีอะไรด้วยนะ
มีอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
เออเดี๋ยวก่อนนะครับผมเป็นการ์ดนะครับมาอำนวยความสะดวกกรุณาเข้าแถวให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะเข้าแถวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
ปุ๊กปิ๊กลงมาเดี๋ยวนี้เลย
อ่าฉันขอขึ้นมาเล่นหน่อยได้เปล่าอ่ะ
อืมขึ้นไปเล่นได้ยังไงลงมาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
ไม่ได้นะเจ้าแมวไม่ได้นะ
โอ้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 พี่คนนั้นเขาบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่แล้วล่ะครับไม่เป็นไรหรอกครับขึ้นมาได้นะครับ
โอ้เขาใจดีใช่ไหมเลยอย่านักร้องวงเคสป๊อปอ่ะ
โอ้โหพี่เอกก็อยากขึ้นไปมั่งอะนะ
เอออยากขึ้นไปมั่งเหมือนกันน่ะ
ตรงนี้มีโซนขายของที่ระทึกด้วยอ่ะ
ขายของที่ระทึกสวัสดีครับตรงนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับเข้าไปเชียร์คอนเสิร์ตของบูพิงให้ฟรีนะครับไม่ได้ขาย
ใช่แล้ว เอ้าให้ฟรีเลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับแต่หยิบไปได้คันแค่คนละชิ้นสองชิ้นเท่านั้นนะครับ
อ๋อเดี๋ยวมีจำนวนจำกัดถ้าเอาไปหมดไม่ได้เพื่อนจะไม่ได้ใช้อะนะ
ใช่แล้วล่ะครับต้องแบ่งๆกันด้วยนะครับ
อ่าฉันก็อยากได้เหมือนกันแต่ฉันถือไม่ไหวมันหนัก
ตรงนี้มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนสวยๆด้วยนะครับ
โหมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนด้วยเหรอ
โอ้อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เออค่อยดีหน่อยนะพี่ฝนไม่ร้อนด้วย
<laughs> โอ้กางเกงขาสั้นสวยๆ
อืมเดี๋ยวพี่เอกเอามาเปลี่ยนมั่งดีกว่า
เอาเปลี่ยนจะใส่ชุดนี้เหรอ
เป็นไงอ่ะโอ้โหเกามาเลยเกา
โอ้ยอย่างเท่เลย
โหนั่นดีดูวงบูพิงด
โอ้
ี
วงบูพิงน่ารักจะมุจะมีชะมาเลยเฮ้ยนั่นพี่จีซูนี่นะ
โอ้นั่นก็พี่ลิซ่าโรเซ
โอ้น่ารักจะมุจะมีเลยนะเนี่ย
่ โอ้โหวงบูพิงนี่น่ารักฝุดๆไปเลย
โอ้โบ
โบอย่าขึ้นไปลงมาบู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 
โอ้พี่เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงหรอ
ฮะปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหน
ฉันจะไปหาพี่ลิซ่า
โอ้พี่เขาใจดีมากเลยนะเนี่ยรักน้องหมาน้องแมวด้วย
เออพี่เอกชักอยากจะไปเป็นหมาเป็นแมวจะได้ขึ้นไปบนเวทีมั่ง
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็นให้เขาแสดงดนตรีกันไปดีกว่าลงมาได้แล้วโบปุ๊กปิ๊ก
บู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 
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยอะ
อ๋อเขาแสดงเก่งมากเลยนะพี่ฝนนะ
อ๋อใช่แล้วสุดยอดไปเลยนะเนี่ยไม่นึกไม่ฝันเลยอะว่าเราจะมาเจอพวกพี่ๆเขาอะ
ใช่แล้วรู้ใครส่งบัตรมาให้เรา <laughs> ดีจังเลย
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กโบลงมาให้พี่เขาแสดงคอนเสิร์ตกันนะ
<laughs> เออขออภัยด้วยนะครับแสดงคอนเสิร์ตตามสบายเลยนะครับ
อ๋อสุดยอดไปเลยตรงนี้มีโอ้โหสระว่ายน้ำเหรอ
อืมตรงนั้นนะพักผ่อนพอแล้วเรามาทางนี้กันดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่สระว่ายน้ำธรรมดาตรงนี้มันติดกับทะเลเลยนี่นา
โอ้ข้างบนนั้นเป็นโซน วี ไอ พี เหรอ
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นั่นเจ๊คนสวย
สวัสดีครับเจ๊
หวัดดีจ้าเป็นไงบ้าง
เจ๊ก็มางานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะจ้างานที่เนี่ยก็ส่งตั๋วไปให้พวกเราด้วยล่ะนะ
อ๋อแสดงว่าเขาส่งตั๋วให้ทั้งเมืองเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะจ้าส่งให้ทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ดีจังเลย
โอ้ดีชะมัดเลยในที่สุดพวกเราก็ได้มาพักผ่อนแล้วก็มางานคอนเสิร์ตสมใจแล้วล่ะนะ
บู บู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 
บอ เอาอีกแล้วเหรอ
บู ฮะลงมาเดี๋ยวนี้เจ้าโบ้
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายจะขึ้นไปมั่งหรือเปล่าอ่ะ
ฮ่าขึ้นไปเหรอ
อ่ะลองขึ้นไปดูไหมอ่ะ
คือว่าผมมาตามเจ้าโบ้ลงไปนะครับ
แหมปุ๊กปิ๊กเข้าทางเลยนะ
<laughs>